คุณผู้ชมครับ จากการประชุมครม.วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ครม.มีมติอนุมัติแจกเพิ่มโครงการเราชนะรับ เจ็ดพัน บาทอีก สองจุดสี่ ล้านคนนะครับ โดยใช้กรอบวงเงินเพิ่มขึ้น สามพันสี่สิบสอง ล้านบาท และขยายเวลาใช้จ่ายจากที่สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสี่ ที่ประชุมครม.เห็นชอบเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของโครงการเราชนะเพื่อให้ผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการได้รับความช่วยเหลือตามโครงการและสามารถใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับภายในระยะเวลาที่เหมาะสมตามที่กระทรวงการคลังเสนอก็คือ หนึ่ง ขยายกลุ่มเป้าหมายและกรอบวงเงินของโครงการจากกลุ่มเป้าหมายเดิมประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน เป็นประมาณ สามสิบสามจุดห้า ล้านคน หรือเพิ่มขึ้นมาอีก สองจุดสี่ ล้านคน โดยใช้กรอบวงเงินเพิ่มขึ้นอีก สามพันสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับและ สอง ขยายระยะเวลาการใช้วงเงินจากที่สามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ เป็นใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะครับ